ผมก็คงมีความรู้สึกเหมือนกับ พี่น้องประชาชน ทั่วไปนะครับคือรู้สึกถึงความสูญเสียความโศกเศร้านะครับผม ในตัวผมเองเนี่ย ได้เห็นพระองค์ท่านเนี่ยตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่จำความได้เห็นว่าพระองค์ท่านปฏิบัติภารกิจต่างๆก็เป็นความรู้สึกซึ่งเทิดทูน เมื่อทราบข่าวพระองค์ท่านเนี่ยมันก็เป็นการมีความรู้สึกที่สูญเสียสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นวันที่จำไปตลอดชีวิตคือวันที่ผมได้รับพระราชทานปริญญาบัตรและกระบี่จากพระองค์ท่านเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับพระองค์ท่านก็ให้หลักการปฏิบัติไว้ สี่ ประการ ข้อแรกก็คือก่อนที่ปฏิบัติงานใดๆต้องศึกษาให้ถ่องแท้ถึงจะนำความรู้ต่างๆไปปฏิบัติ ข้อที่สองก็คือจะต้องฟังความเห็นของผู้ร่วมงานต่างๆข้อที่สามก็คือต้องมีการปรับปรุงตัวเองเสมอปรับปรุงความรู้ต่างๆแล้วข้อสุดท้าย ที่สำคัญยิ่งก็คือพระองค์ท่านได้เน้นว่า จะต้องมีความสามัคคี เริ่มจากในหมู่คณะเล็กๆจากที่ทำงาน ต้องสร้างความสามัคคีให้ได้และความสามัคคีเนี่ยก็จะแผ่ขยายไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมได้นำหลักปฏิบัติสี่ประการเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในการปฏิบัติงานต่างๆถ้าทำได้แค่นี้ ทุกอย่างจะทำได้ไปด้วยดีแล้วก็ประสบความสำเร็จประเทศชาติจะมั่นคงและเจริญ ตลอดไปครับผมครับ